ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสัน อำเภอเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้ผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไป กลุ่มมีโรคประจำตัว 7 โรคเรื้อรัง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวถึงกลุ่มเป้าหมายของการฉีดวัคซีน จะเป็นผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป กลุ่มผู้มีโรคประจำตัว 7 โรคเรื้อรัง ที่สมัครผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม และกลุ่มที่มีนัด ฉีดเข็มที่ 2 นะคะ ตามที่แจ้งนัดหมายไว้ ซึ่งทางจังหวัดลพบุรีได้รับวัคซีนมาทั้ง 2 ยี่ห้อจำนวน 6,500 โดส เพื่อฉีดให้กับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วทั้งเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 และทางจังหวัดลพบุรีเองจะเปิดแอปพลิเคชันลพบุรีพร้อมนะคะ เพื่อรองรับประชาชนที่จะลงทะเบียนฉีดวัคซีนในรอบต่อไป